สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตีสิบเดย์ครับ หนึ่งในอาชีพที่ทำให้ต้องเดินทางบ่อย ได้เจอผู้คนหลากหลาย ได้อยู่ในสถานการณ์เด่นๆของโลก บางทีก็เสี่ยงอันตรายด้วย แพทคิดว่าคืออาชีพอะไร
โอ้แพทว่าถ้าเป็นแพทแพทคิดว่าอาชีพนักข่าวแน่นอนค่ะคุณอาขาเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรจะเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเนี่ยนักข่าวต้องรวดเร็วถึงสถานที่รายงานสถานการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยเกิดเหตุอะไรบ้างเราต้องฉับไวที่สำคัญคือต้องเจาะลึกแล้วบางทีเขาต้องมีข่าวที่เรียกว่าวงใน
อืม อืม
ข้อมูลลึกข้อมูลจริงเนี่ยก็ต้องเจอกับคนหลายๆคนด้วย
สัมภาษณ์โน่นนี่นั่นครับ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องเลยครับแพทครับ อาชีพนักข่าวไม่ใช่เรื่องง่ายต้องมีความพร้อมอยู่เสมอ ปฏิภาณไหวพริบต้องมี เบื้องหลังอาชีพนักข่าวบางครั้งต้องเสี่ยงตายแค่ไหน ไปฟังจากปากของนักข่าวคุณภาพคนนี้ครับ คุณหญิงศิริบูรณ์ณัฐพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่วัฒวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหญิง
สวัสดี
น้องแพ
ครับ
ค่ะพี่ค่
ทค่ะ
สวัสดีครับ
สบายดีค่ะพี่
ะ
นี่เรียกพี่เพราะว่านี่รุ่นพี่
รุ่นพี่ค่ะ
อาจะ
นี่เขารุ่นน้อง
เพราะไม่ค่อยมีคนเรียกพี่วิทยวัฒน์ใช่ไหม
<laughs> รู้สึกเป็นเด็กลงในบัตรดล
นี่
นี่ <laughs> มีรุ่นน้อง
รุ่นพี่รุ่นน้อง
ใช่
บริษัทแปซิฟิกนะฮะ
แปซิฟิกค่ะใช่ค่ะ
อินเตอร์คอมมิวนิเคชันเป็นยังไงกี่ปีแล้วเนี่ยหญิงทำข่าวอะไรมากี่ปีแล้วนี่เบ็ดเสร็จ
โอ้ จริงๆแล้วพูดอย่างเงี้ยเขาจะรู้อายุนะคะ <laughs> เพราะว่าจริงๆทำงานมา31
<laughs>
ปีค่ะพี่วิทยวัฒน์ก็เริ่มต้นทำงานก็อยู่แปซิฟิกเลย
นี่
ใช่จริงๆเรื่องต้องบอกว่าแทบจะไม่เคยลาออกจากงานที่ไหนเลยเพราะว่าทำงานแปซิฟิกแล้วก็ถูกแปซิฟิกเนี่ยแหละส่งไปทำงาน
อืม
เป็นบริษัทในเครือของททบ5สมัยนั้นนะคะ
อือหือ
แล้วถึงจะออกมาแล้วก็ทำบริษัทของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเปลี่ยนงานน้อยมากแต่ว่าแต่ละงานแบบสุด
อืม ทำไมเราไม่ได้เจอกัน พี่ก็
ๆจริง
ศิษย์อาจารย์สมเกียรติเหมือนกันเนี่ย แล้วหญิงเข้าไปตอนไหนเข้าไปได้ยังไง
หญิงเข้าไปตอนที่ทำศูนย์ข่าวแปซิฟิก
อ๋อ ทีหลังแล้ว
ใช่ค่ะตอนนั้นเนี่ยแปซิฟิกเราทำช่อง 9 ช่อง 5 คือทำมาหลายช่องนะคะ
ใช่
แล้วก็มาทำข่าววิทยุของศูนย์ข่าวแปซิฟิกตอนนั้นเราอยู่ที่พล1ตอนนั้นพี่วิทยวัฒน์เนี่ยไม่ได้อ่านข่าวแล้วเพราะว่าตอนนั้นแปซิฟิกเราไม่ได้ทำข่าวแล้วใช่ใช่ทำรายการแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้ว เอามาทำรายการ โทรทัศน์ หญิงนี่รุ่นน้องของลี่
กิติสิงหปัตย์
กิตติสิงหบัตรอีกรุ่นน้องอีกนะครับ
ใช่ใช่ค่ะรุ่นหลังพี่ลี่อีกใช่ค่ะค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าพี่ๆนี่คือตำนานทั้งนั้นเลยนะคะพี่แหม่มยุพาเพชรฤทธิ์นะคะ
อ๋อ โอ้ อ่า
นิรมนเมธีสุโอแบบเยอะแยะมากมายเป็น
อือหือ
ใช่พวกนี้ตำนาน
ความ ตำนาน
อร่อยครับตำอยู่นานมากน้ำพริกอร่อยละเอียด
ละเอียด
<laughs>
ค่ะแต่หญิง
ใช่
อืม
เคยเจอพี่วิทยวัฒน์ตอนที่หญิงเรียนหนังสือนะ
เอา
ตอนนั้นหญิงไปสัมภาษณ์คือหญิงตอนนั้นอยู่ม.6
ขนาดนั้น
นะน้องแพทหญิงอยู่ม.6 แล้วก็ไปสัมภาษณ์อาจารย์สมเกียรติที่ช่อง 9 ตอนนั้นเราอุ้ยมีรูปด้วยนะคะ
อืม
ที่ช่อง 9 ตอนนั้นน่ะ
นี่โอ้
อาจารย์อยู่ช่อง 9 แล้วก็อาจารย์อ่านข่าวอยู่แล้วพี่วิทยวัฒน์เนี่ยรายงานสภาพอากาศ
พยากรณ์อากาศใช่
อืม
เห็นเลยว่ายืนกำลังนั่งเตรียมอ่านข่าวเราแบบอุ้ยเราเจอไอดอลเราสองคนแล้วเจอพี่นิดอรุณโรจน์
อรุณโรจน์ เลี่ยมทอง
เตรียมตัวอ่านข่าวรู้สึกแบบว่าอ๋อ ใช่เลยคือแบบว่านี่แหละ
อือหือ
ขวัญใจเราทั้งนั้นเลยก็เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันนะอยากให้หญิงเข้ามาสู่วงการข่าว
อืม แล้วในที่สุดไปได้งานแปซิฟิกได้ยังไง
อืม
คือจริงๆอยากเป็นนักข่าวนะคะแต่ว่าอยากเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ตอนแรกแต่ว่าได้งานข่าวแปซิฟิกเนี่ยเพราะว่าขับรถพาเพื่อนไปสมัครงานที่แปซิฟิก
เอาอีกละ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจไปสมัครเอง
อ่
เออเออเออ
เพราะว่ารู้จักทางและขับรถเป็นก็เพื่อนก็นั่งกันเต็มรถเลยค่ะแล้วก็บอกเฮ้ยแกลงมาสมัครด้วยกันไหนๆก็มาแล้ว
า
อืม
อ่ะก็เราก็ลงไปเขียนใบสมัครกดไอ้คนที่จะสมัครน่ะ ไม่ได้ไอ้คนที่ขับรถไปเนี่ย
<laughs> อีกแล้ว
ได้มา2คนในกลุ่มนั้นนะคะแต่ว่าก็ผ่านหลายรอบนะคะพี่วิทยวัฒน์พี่วิทยวัฒน์เจอผ่านสัมภาษณ์หลายรอบเหมือนหญิงไหม
ได้ เอารอบเดียวกับอาจารย์สมเกียรติ
อาจารย์ชวนเลย
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เป็น privilege
<laughs> ไม่ใช่
privilege
<laughs> privilege
เลย
ยอด
ของหญิงเนี่ยผ่านรอบแรกเป็นหัวหน้าข่าวก่อนหัวหน้าข่าวก็ไปสัมภาษณ์แล้วก็ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้เป็นลองอัดเสียงลงเทปนะคะแล้วก็ส่งไปให้ฟังเสียงเราใช้ได้ไหมเพราะว่าเราอ่านข่าววิทยุ
อืม
หลังจากนั้นก็ประกาศรอบ2ซึ่งรอบ2นี่ตกใจตื่นเต้นมากเพราะว่าเจออาจารย์สมเกียรติสัมภาษณ์เราเอง
อ่า
อืม
อาจารย์ก็ถามคำถามยากหลายคำถามเช่น คุณสนใจทำข่าวคุณรู้ไหมว่าข้าวเกวียนละเท่าไหร่
วาย
ข้าวเกวียนละเท่าไหร่ใครจะไปรู้ข้าวเกวียนละเท่าไหร่
ใครเขาซื้อข้าวกินเป็นเกวียนละอาจารย์
อืม
ไม่มี
ใช่ไหมคะอาจารย์ขาเนี่ยไหมคะพี่วิทยาวัฒน์ยังบอกว่ามีหญิงก็แบบก็แถเถื่อไถไปเรื่อยนะคะหญิงก็
เออ
หญิงคิดว่าน่าจะกี่พันอะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้สัมภาษณ์เรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วปรากฏในที่สุด ผ่านได้ทำงานจากคนหลายพันคนที่สมัครรับ10คน และหญิงก็ไปถามอาจารย์ตอนที่เข้ามาทำงานแล้วว่าอาจารย์คะทำไมอาจารย์ถึงเลือกหญิงเข้ามาทำงานหญิงตอบถูกเหรอคะอาจารย์บอกว่าอ๋อผมฟังเลยว่าเนี่ยมั่ว
อือหือ อืม อืม
<laughs> แต่ว่ามีคุณมีปฏิภาณไหวพริบ
อ๋อ
ในการที่จะเอาตัวรอดก็เลยเลือกเข้ามาทำงานค่ะ
อืม
สมัครกี่พันคนน่ะที่เขาเอา10คนน่ะตอนนั้น
หญิงจำได้ว่าพี่ๆเขาบอกว่าสมัครกันเป็นพันนะคะประมาณ 2-3 พันคนนะคะ
อืม
2-3 พัน
แปซิฟิกคือตอนนั้นดังมากๆนะคะดังมากๆมีแต่คนอยากทำงาน
ดังมากดังมาก โอ้ย1 ใน 300เหรอ300 คนได้เอาคนเดียว
อาจจะ โอ้ ไม่เคยคำนวณนะเนี่ยพอคำนวณรู้สึกภูมิใจมากเลย
อืม
1 ใน300
นะ
โอ
อ๋อ
โอ้ยสุด้ยอดสุดยอด
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นอาชีพนักข่าวถือว่าเป็นอาชีพที่
ใช่
ในฝันของเด็กๆรุ่นนั้นนะรุ่นหญิงเลยอะว่าอยากจะทำข่าวกับ
อืม
อืม
เรียกว่า ผู้ที่ปฏิวัติวงการข่าวของเมืองไทยต้องบอกให้น้องแพทได้รู้เลยนะว่าสมัยก่อนเนี่ยทำข่าวไม่ได้เป็นแบบปัจจุบันนะคะ
อืม
อืม
ใช่ไหมคะพี่วิทยวัฒน์ไม่ได้มีรายงานพยากรณ์ไม่ได้มีภาพเพิ่มคือทำข่าวคือนั่งอ่านข่าวไปไม่ได้มีออกไปรายงานในสถานที่ไม่ได้ไปต่างประเทศแปซิฟิกเนี่ยน่าจะเป็นสำนักข่าวแรกที่ส่งนักข่าวไปทำงานทั่ว
อ๋อ
อืม
โลก
อ๋
อืม
ซึ่งหญิงก็ได้โอกาสนั้น
อ
โอ้โห
หญิงก็ได้โอกาสนั้นจริงๆค่ะ
สุดยอดทั้งที่ไม่ได้จบวารสารไม่ได้จบนิเทศ
จบอักษรค่ะจบอักษรประวัติศาสตร์
อักษรศ
อืม
ศิลปากรใช่
าสตร์อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะค่ะ
เฮ้ยบอกเคยไปทำข่าวต่างประเทศตอนนั้นแบบว่าเห็น คุณพ่อไม่อยากให้ไปอ่ะคุณพ่อของหญิงอ่ะ
คือหญิงอ่ะ
จะไม่อยากให้ไป
เพื่อนหญิงจะแซวอยู่ตลอดเวลาว่า
คือตอนนั้นยังไม่แต่งงานยังไม่
ยังไม่แต่งงานคือคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ห่วงลูกสาวมาก ไม่เคยให้ไปรับน้องไม่เคยให้ค้างบ้านเพื่อน ทุกวันที่ไปเรียนหนังสือต้องกลับบ้านก่อน1 ทุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่ไปสมัครแปซิฟิกเราได้เนี่ยก็นึกในใจเหมือนกันว่าฉันจะรอดไหมปรากฏว่าทำงานไปได้3 อาทิตย์ค่ะพี่วิทยวัฒน์น้องแพท
อืม
อาจารย์สมเกียรติมีโปรเจกต์ตอนนั้นมีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรกในกัมพูชาหลังจากที่มีสงครามกลางเมืองมีเขมรแดงมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจารย์เนี่ยทำรายการโทรทัศน์ชื่อรายการPacific Report ทางช่อง 9 แล้วอาจารย์เนี่ยดึงเด็กรุ่นใหม่ๆเข้ามาร่วมทีมอาจารย์ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการหลักแล้วก็จะมีคนอื่นๆมาด้วยหญิงก็ถูกมอบหมายคือตอนนั้นเขาก็หาว่าจะเอาใครมาร่วมทีมบ้างปรากฏว่าหญิงเข้ามาใหม่แล้วพอดีภาษาอังกฤษพอได้ภาษาฝรั่งเศสพอได้
อืม อืม
อืม
เขาก็เลือก เราที่เป็นนักข่าวเพิ่งเข้ามาทำงานนะคะให้เราไปอยู่กัมพูชา
อืม
โดยที่ได้รับมอบหมายว่าให้สัมภาษณ์พิเศษนายฮุนเซนสมัยก่อนเป็นนายฮุนเซนตอนนี้เป็นสมเด็จฮุนเซนตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้พลเอกเตียบันค่ะพลเอกเตียบันเป็นรัฐมนตรีกลาโหมใช่คือตอนหลังเนี่ยทำข่าวจนสนิทว่าขอไปสัมภาษณ์ส่วนตัวท่านเนี่ยสามารถเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สมเด็จ อ๋อนี่เหรอ อ่าเตี้ยบัน อ่าอ่าอ่า อืม
ตอนนั้นเนี่ยหญิงได้รับมอบหมายว่าหญิงต้องสัมภาษณ์ Exclusive สมเด็จฮุนเซนซึ่งตอนนั้นเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทั่วไป
อ่า
นะ จะเป็นแคนดิเดตนายกเหมือนสมัยนี้นะคะเป็นนายกแล้วก็อาจารย์ก็ไปสัมภาษณ์ทางผู้นำของเขมรแดงแล้วก็จะมีพี่ปุ้ยตวงพรอัศววิไลก็จะถูกมอบหมายคือเมื่อก่อนก็อยู่
อืม
ITV นะคะพี่ปุ้ยเราถูกมอบหมายว่าจะต้องมีภารกิจสำคัญคือสัมภาษณ์พิเศษให้ได้และไปทำข่าวเพื่อจะรายงานข่าวทางวิทยุด้วยทำทีวีด้วย
อืม
หญิงก็ไปขออนุญาตคุณพ่อค่ะ
อืม
ว่า พ่อคะ
นี่เหตุการณ์ยุคไอทีวีที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้นะฮะนี่ตอนนั้น
ก็ใช่สมัยก่อนนั้นเลยนะคะแล้วก็ไปขอคุณ
อ่าฮะ
อืม
พ่อว่าคุณพ่อคะหญิงจะได้ไปทำข่าวต่างเป็นครั้งแรกที่เดินทางไปต่างประเทศนะคะไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศมาก่อน
อืม
และจะต้องไปเขมร
อ้าวโห
อืม
คิดดูไปเขมร
เออ
ขอคุณพ่อ ไปทำข่าว3 วันเองค่ะ
อืม
อาจารย์สมเกียรติไป3 วันหญิงไปกับอาจารย์สมเกียรตินะคะคุณพ่อขอตื้ออยู่จนอาทิตย์ครึ่งคุณพ่ออนุญาตเพราะว่าไปกับอาจารย์ พอไปถึงสนามบินปุ๊บ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ